สบายดีจเจริญพรในมื่อน,นี้ได้มาขอพอรอธิษฐานจิตที่พระธาตุสีโคตตะบองพงศาวดานลาวกาวไว่าพระธาตุสีโคตตะบองสร้างลาวเดียวกันกับพระธาตุพนมพระธาตุหลวง พระธาตุอิหังและพระธาตุโทนสําคัญบรรจุพระบรมสารีริกธาตุพระมหากัสสะที่พระเจ้าลงไปแล้วศตวรรษที่แปดต้นนั้นท่าเจะาูุนนำกันว่าตามตำนานอุลกขันธ์ท่านได้กล่าวไว้ว่าพระเจ้าได้เดินทางมายุสถานที่นี้อาณาจักรสีโควดตะบองขวมฟังทั้งสองแม่นำของบอว่าทั้งทัดพนมกดีบว่าทั้งเมืองเก่าแขวงขมวนกดีในสมัยก่อนเขาเอ่ยว่าอาณาจักรสีโคตตะบองาว่าอาณาจักรสีโคตตะบองก็มีหลายสมัยหลายยุคหลายสมัยโดยเฉพาะสมัย,มยทรมอิทธิก้าวถึงอาณาจักรสีโคตตะบองคือเกิดขึ้น อยู่ใต่ลุ่มแม่น้ำเซบังไฟและอาณาจักรสีโคตตะบองระยะที่2ก็คืออยู่ระว่างเหนือเซบังไฟขึ้นมากทุที่สามก็อาณาจักรสีโคตตะบองก็ถึงหาดไซฟองน้องคำแสนผุนโตดังนั้นจังหว่าเจะาห้วยลำแข่งขาวาอาณาจักรสิโคตตะบองมีหลายยุคหลายสมัยโดยเฉพาะสมัย,มยพระมหากสัสสปะนั่มเอาพระบ,บรมสารีริกธาตุมาบรรจุที่อุลังคาธาตุวัดภูคําเ้านั้นพระธาตุพนมนั้นนักปราชญ์อาจารย์ยังเสื่อว่าแบ่งพระบ,บรมสารีริกธาตุบรรจุพระธาตุสีโคตตะบองพระธาตุหลวงวิจันทร์พระธาตุอิงห้ง และประธาตโพนคำว่าสีโคตตะบองจะบแม,มนิยายนี่ห่าว่าพญาสีก็นั่นจะว่าจุพระธาตุสีโคตตะบองนี้เมนสร้างเพื่อบูชาพระบรมสารีริกธาตุนั่นเองท่งนั่นจะาตามตำนานตามนักปราชญ์อาจารย์ก็กล่าวไว้ว่า,วาแต่บางคนยังเข้าใจล่าท่าน พระธาตุสีโคตตะบองคือบรรจุของพระญาศีคโคตหรือเรื่องตำนานที่เฮาเกา่าที่วัสนสร้างกว่าดีเรื่องสู้ฮกับสร้างกว่าดีอันนี้มันเป็นเพี้ยนแต่ตำนานแต่ว่าจำนักปาตญ์อาจารย์ทางพุทธศาสนาได้สันนิษฐานและได้กล่าวว่าได้มีหลักฐานอยากจะแจงวา่าพระธาตุสีโคตตะบองเม,ม,ม่นบ,บรบร,บร,บร,บรจุพระบรมศิลิกธาตุดังนั้นจะว่าเมื่อฮอดบุญย่ำไดระว่างสองฝากฟังบอกว่าสีโคตตะบองกว่าดีธาตุพนมกว่าดีจะเฮ็ดพร้อมกันเขาจะเห็นนำขันดังนั้นจะเอาตัวนิยมในกามากก่าไหวสักกาบุชาแล้วถือว่าเป็นนนบบุญรรมีพะะตโคองั้ มีความหมายและความสำคัญทั้งเป็นมิ่งขวัญของชาวลาวของเฮาโดยเฉพาะพี่น้องแขวงขมวลของเฮาแล้วได้บูชาถือว่าเฮาเป็นปุญปรมีนำกันดังนั้นเอาตัวยมไมในมาไหวก็ขอให้เข้าใจไว้ว่าคาว่าพระธาตุสิโคตะบองบรรจุพระบรมสลิกธาตุนั่นเองขอจเจริญพร